สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ครั้งหนึ่งตอนเด็กอายุประมาณ 12-13 ปี ช่วงมัธยมต้น โอมกับน้องและเพื่อนน้องอีกหนึ่งคน ชอบไปว่ายน้ำที่สระน้ำแห่งหนึ่งเป็นประจำ วันนั้นเวลาประมาณ 10 โมงเช้าของวันเสาร์ ด้วยความที่โอมเป็นเด็กที่ซนอยู่แล้ว ชอบแกล้งน้องเป็นประจำ แกล้งสารพัด จึงไม่แปลกที่วันนั้นโอมจะแกล้งน้องเป็นธรรมดาตามนิสัย วันนั้นโอมออกจากบ้านมา โดยที่ไม่ฟังคำเตือนของแม่ ที่บอกให้พวกเขากินข้าวก่อนที่จะมาเล่นน้ำ เพราะกลัวจะไม่มีแรง พอถึงสระ โอมก็ไม่รีรอที่จะเล่นน้ำเลย กระโดดลงเล่นน้ำด้วยความดีใจ เพราะเรียนหนักมาทั้งอาทิตย์ อยากผ่อนคลายบ้าง พอเล่นน้ำได้สักพัก โอมก็เริ่มแกล้งน้อง โดยแกล้งทำเป็นจมน้ำ ด้วยความตกใจ น้องก็ว่ายมาช่วย เมื่อเห็นน้องมาช่วย โอมก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ แล้วทำท่าล้อเลียนน้อง แล้วโอมก็กะจะแกล้งน้องเป็นครั้งที่สอง แต่จู่ๆก็เหมือนมีใครมาดึงขาของโอม โอมพยายามสลัดขาเท่าไหร่ก็ไม่ออก พอโอมก้มมองดูที่ขาของตัวเอง ก็เห็นเป็นเหมือนเส้นผมสยายยาว มารัดที่ขาของโอมอยู่ โอมตกใจจนสำลักน้ำเข้าไปอึกใหญ่ และเขาก็เริ่มที่จะหมดแรง ร่างโอมค่อยๆจมลงไปก้นสระ โอมพยายามแหวกว่ายยังไง ก็ขึ้นมาผิวน้ำไม่ได้ พอใกล้จะสิ้นลม ในลมหายใจเฮือกสุดท้าย ภาพที่ลอยมาคือแม่ และโอมก็สลบไป โอมหมดสติอยู่ใต้ก้นสระอยู่สักพัก จนมีคนสังเกตเห็นว่า โอมดำน้ำไปนานมาก เลยให้คนที่ดูแลสระ ลงไปเอาตัวโอมขึ้นมา สภาพของโอมตอนนั้นเขียวมาก ปากม่วงจนน่ากลัว พี่ที่ดูแลสระได้ทำการผายปอดให้โอมหลายสิบรอบ แต่โอมก็ไม่ฟื้น จนรอบสุดท้าย ยกมือไหว้ ก่อนที่จะทำครั้งสุดท้าย ปรากฏว่าโอมฟื้น พอลืมตาขึ้นมา โอมก็เห็นฝูงชนคนเต็มไปหมด ยืนมุงดูอยู่ โอมถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวพักฟื้นอยู่พักใหญ่จึงกลับมาอยู่บ้านได้พอถึงบ้าน คนที่บ้านก็ได้ทำพิธีเรียกขวัญ โดยไปไหว้ที่สระ และผูกสายสิญจน์คนที่เป็นแม่บ้านที่สระก็เล่าให้ฟังว่า เช้าวันนั้น ป้าเข้าทำงานตามปกติ ประมาณตี 5 6 โมงเขาได้มากวาดใบไม้รอบสระ ป้าเขาเห็นผู้หญิงผมยาวถึงตีน แต่งตัวนุ่งโจงกระเบนใส่สบาย นั่งอยู่ขอบสระพระก็เลยบอกว่า นั่นมันผีพาย ผีสระน้ำ กะจะเอาเองไปอยู่แทนมันละมั้งโอมได้ยินแบบนี้ขนลุกไปทั้งตัวเลย ถ้าใครชอบเรื่องผีความเชื่อสิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ